ยาและอาหารเสริมควรเก็บในตู้เย็นจริงหรือไม่จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย หลาย ๆ ครั้งอะค่ะเราได้ยาแล้วก็อาหารเสริมมาใช่ไหมคะ และเราก็สงสัยมากเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเก็บมันในตู้เย็นหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะเก็บไว้ข้างนอกแบบนี้ค่ะ จริง ๆ หลาย ๆ ยาค่ะ เขาจะเขียนเอาไว้ว่าให้เก็บในอุณหภูมิห้องใช่ไหมคะ แต่ว่าประเทศไทยจริงๆอะก็ค่อนข้างเป็นประเทศที่แบบร้อนมาก ๆ ถ้าสมมุติว่าแบบเหมือนกับช่วงไหนที่อากาศร้อนจริงๆอะค่ะคำว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยมันก็จะไม่ใช่อุณหภูมิห้อง ซึ่งเราก็จะดูเป็นช่วงๆไปด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วยาหลาย ๆ ตัวค่ะ มันก็ไม่ได้เสื่อมสภาพแบบขนาดนั้นในการที่จะเหมือนกับถ้าเราจะเก็บอยู่ข้างนอกอะนะคะ แต่ยาที่ต้องเก็บในตู้เย็นจริงๆ มันก็จะมีพวกแบบยาหยอดตาที่เป็นตัวแบบชื่อคลอแรมเฟนิคอลแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องเก็บในตู้เย็นแน่ๆ หรือว่ายาเหน็บที่เป็นยาเหน็บแบบตัวริดสีดวงแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องเก็บในตู้เย็นแน่ๆ ส่วนยาที่เหลือค่ะ มักจะไม่ได้เก็บในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ ก็เก็บในอุณหภูมิห้องได้ แต่ยาอีกแบบหนึ่งหรือว่าอาหารเสริมอีกแบบหนึ่งที่อยากให้สังเกตแล้วก็อาจจะเก็บพิจารณาเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อกันไม่ให้มันเสื่อมสภาพนะคะ จริงๆแล้วก็คือยาที่มันเป็นพวก softgel ทั้งหลายนะคะ เพราะว่าใน softgel ที่เป็นเหมือนพวกแคปซูลนิ่มอะค่ะ พวกเนี้ยข้างในมันจะบรรจุพวกแบบน้ำมันเอาไว้แบบเนี้ยค่ะ คราวนี้ถ้าเราเอาไว้นอกตู้เย็นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะเกิดการปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือทำให้มันเสื่อมสภาพได้อะค่ะ พอมันเสื่อมสภาพเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เรากินตัวน้ำมันที่มันเสื่อมสภาพเข้าไปอะค่ะ มันจะยิ่งทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายของเราอะค่ะ มันเกิดเพิ่มมากขึ้น กลายเป็นว่าแทนที่เราจะรับประทานยาหรือว่าอาหารเสริมเพื่อดูแลร่างกายเรากลายเป็นมันดันทำร้ายร่างกายเราไปด้วยอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกน้ำมันปลาอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าถ้าเรากินน้ำมันปลาอยู่ให้เราเก็บไว้ในตู้เย็นเลย เพราะไม่งั้นนะคะ มันจะเสื่อมสภาพมันจะนิ่มมันจะแบบทานแล้วมันจะมีอนุมูลอิสระเข้าไปแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถเก็บเอาไว้ดูแลตัวเองได้แล้วเนาะ เพราะว่ายังไงคือตัวเราเองเราก็อยากดูแลสุขภาพ คราวนี้เนี่ยสุดท้ายเลย ถ้าสมมุติว่าเราเก็บมันอย่างดีแล้วอะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกินนะคะ ปรากฏว่ามันเกิดการเปลี่ยนสภาพ ห้ามเสียดายเด็ดขาดค่ะ ยังไงก็ทิ้งไปเลย เพราะว่าพอยาที่มันเปลี่ยนสภาพอะค่ะ ข้างในมันไม่ดีแน่ๆอยู่แล้วนะคะ ก็สาระดีๆแบบนี้ค่ะ ก็มีอยู่ในจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คนะคะ ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ